สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สุคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามนะครับราคาดีๆคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่โอรานฟาร์มนะครับคอกควายของน้องโอนะครับตำบลบ้านน้องแก่นะครับตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มีอยู่นะครับ2-3ตัวนะครับมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันเดี๋ยวสิไปสอบถามทีละตัวนะครับว่าน้องเพิ่นจะเปิดราคาไรปานใดไปรับชมกันเลยครับน้องโอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ครับอยู่กับฟาร์มควายงามของน้องโอนะครับก่อนจะสอบถามกับน้องโอครับแนะนำตัวกับพี่กับน้องนะครับผม
ครับผมโอครับอยู่หนองแก่ครับ
ตำบลยังครับ
ตำบลกระนำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมมีซื้อฟาร์มบ่ครับน้อง
โอลานฟาร์มครับ
โอลานฟาร์มเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้มีพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
2-3ตัวนะครับมาชมความงามแล้วก็เปิดราคาเนาะ
ครับผม
เปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันน้องโอครับไอ้ขอเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทร
096
096
956
956
9686
9686เนาะ
ครับ
นะครับน้องโอนะครับบ้านน้องแก่ตำบลเขือน้ำครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับน้องนงทางบ้านน้องแก่นะครับวันนี้ก็มีพ่อพันธุ์นะครับควายงามอยู่2ตัวนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับว่าเป็นยังไงแน่นะครับน้องโอครับต้นนาไอ้นี่พ่อพันธุ์เป็นยังครับ
ชื่อยกเพชรครับ
เจ้าหยกเพชรเนาะ
ครับผม
เจ้าหยกเพชรนี่เสื้อไซส์เรากว่าไปนะครับน้อง
ลูกยกมงคลครับ
เป็นลูกหยกมงคลเนาะ
ครับ
นะครับ
แม่สายอีสานครับ
แม่สายอีสานแต่ว่าเป็นลูกหยกมงคล
ครับผม
นะครับหน้าตาคือพอเป๊ะเลยนะครับ บ่ต้องห่วงตอนนี้อายุเพิ่นไรนะครับน้องตัวนี้
2 ปี 4 เดือนครับ
2 ปี 4 เดือน
ครับผม
กับความสูงอยู่ที่
145ครับ
145เนาะ
ครับผม
ตามที่เราวัดกันเมื่อกี้นะครับผม2 ปี 4 เดือนโอ้อีกบ่กี่เดือนก็เอาผสมได้แล้วเลย
แม่นครับ
นะครับนี่
เอาไปคุ้มฝูงได้แล้วครับ
เอาคุ้มฝูงได้เลยนะครับผู้ใดมักสายเนื้อนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่นะครับเบิ่งข้อเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นโหลดนะครับขาตันๆนะครับแง่ๆเลยนะครับขาหน้าขาหลังยืนตรงนะครับหลังตรงนะครับเบิ่งแก่ๆนะครับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้สบายเลยนะครับเบิ่งเออบักพร้าวเพิ่นนะครับเบิ่งคอแข้งคอขาโอ้ขาใหญ่อีหลีนะครับสายเนื้อนะครับผู้ใดนี่มักสายเนื้ออยู่นะครับเป็นลูกของหยกมงคลนะครับหางยาวนะครับ เบิ่งท้ายนะครับ หางเกือบตกดินนะครับนี่ เล็บน้อยดีครับ ก้นหางไงนะครับ ต้นโตถือว่าสวยเลยนะครับ กับหนุ่มน้อยตัวนี้นะครับ น้องโอมาอยู่โดนไหมครับตัวนี้
โดนแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วเนาะ
<laughs> ครับมาปั่นครับ
เขามาปั่นเนาะ
ครับผม
มักจังใดคือได้นำเขามาตัวนี้เป็นจังได
มักเนื้อมักขาเพิ่นครับ
เนาะเนื้อขาพอดีเนาะ
ครับขาใหญ่ดีเนื้อหนังหนาครับ
ได้เนื้อได้หนังเนาะ นะครับนี่ บ่ธรรมดาครับ หนุ่มน้อยนะครับผู้ใดกำลังที่หาพ่อพันธุ์อยู่พี่น้องนะครับเบิ่งคลิปอยู่ นะครับ เอานะครับเข้างามข่าวๆแล้ว แง้มราคาให้พี่น้องเนี่ยเปิดไว้ไรไปได้ครับตัวนี้
เปิดไว้135,000 บาทครับ
135,000เนาะ
ครับผม
ครับลูกชายหยกมงคลครับพี่น้องนะครับนี่ งามๆสวยๆเลยนะครับ ผู้ใดอยากเอาไปนะครับประจำคอกประจำฟาร์มก็โทรสอบถามน้องโอได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่แต่คลิปเดียวประจำเอาขึ้นไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวลงมาพี่
นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวต่อไปกันนะครับ
ครับผม
ครับน้องโอเป็นตัวที่สองเนาะ
ครับผม
นะครับที่เอามาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม ตัวที่สองนี่น้องโอได้ตั้งชื่อว่าครับ
ชื่อสายฟ้าครับ
สายฟ้านะครับเจ้าสายฟ้านะครับสายฟ้านี่เพิ่นเป็นลูกเพิ่นครับน้อง
ครับผม ลูกของแก้วฟ้าครับ
ลูกของแก้วฟ้าเนาะนะครับนี่นะครับเอกสารครับพี่น้อง
ครับ
นะครับใบหลอดครบนะครับเป็นลูกชายของแก้วฟ้านะครับผมตอนนี้ของเจ้าสายฟ้านี่สูงอะไรไหมครับสูง
ครับ 135ครับ
135 เซน
ครับ
อายุของมันตอนนี้ครับ
14 เดือนครับ
14 เดือน
ครับผม
โอ้ถือว่ามาดีนะครับพี่น้องนี่ นะครับถือว่ามาดีนะครับ สูงสูงนะครับ มักตะควันเพิ่นเนี่ยครับเด่นๆเลยนะครับควันเกี่ยวสวยดีไรนะครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับ เพิ่นก็สิตื่นไม่แน่จักหน่อยนะครับ อย่าเบิ่งความงามรอบๆกัน
เหลือกกัด
นะครับโคนหางก็ถือว่าใหญ่นะครับ ไข่เสมอนะครับหางเป็นพัวสวยนะครับเล็บน้อยจิกดี นะครับ ถ้าเดินถ้าย่างกะขาบ่ทกบ่ทอนบ่หยัง
ครับ
นะครับนี่ผู้ใดกำลังหาพอพันธุ์นะครับผม เอาไว้คุ้มฝูงในอนาคตนะครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับขนคู่สองทาง นี่นะครับมีให้เห็นนะครับ เขาเปิดสวยเลยนะครับหัวโหนกดี นะครับข้ออ่องนะครับเอ้ยบักเผานะครับเป็นร่างพึงสวยเลย นะครับคอแข้งคอขาถือว่าไง ถือว่ามาดีนะครับคุณนายตัวนี้นะครับประเด็นที่กำลังมองหาอยู่นะครับพอพันธุ์ในอนาคตนะครับเป็นลูกชายของ แก้วฟ้านะครับผม14 เดือนนะครับกับความสูง135ถ้ายืนดีๆก็30 36นะครับพี่น้อง 35 36 เป็นนะ
ครับมันบ่นิ่งปานใดครับ
ครับมันบ่นิ่งบันไดนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อใหญ่ข้อตันดีนะครับครับ ค่อยหน่อยค่อยนุ่มตัวนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแม่เพิ่นดำเนาะ
ครับแม่ควายดำครับ
แม่เพิ่นดำนะครับลูกออกมากับ นะครับเป็นดำนะครับแต่พ่อเป็นเผือกนะครับผมตัวนี้ เขาผู้ใดมองหาอยู่นะครับผม นุ่มหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีโคมแม่ลูกตัวนึงโคมนึงเนาะ
ครับผม
โอเคมาเปิดเอาวันนี้ครับไอ้ทำราคาเนี่ยลูกแก้วฟ้านะครับ14 เดือน 135 เซนเนาะ
ครับ
น้องโอเปิดไว้แล้วครับ
85,000 บาทครับ
85,000 บาทเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้ครับไอ้
ได้เบิดมื้อเนาะ
ครับ
พาตามมาหากันนะครับผมนี่บ้านหนองแกนะครับผมตำบลเขือน้ำนะครับสวยๆงามๆเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวเขาไปตัวเป็นโคมที่สามเนาะ
ได้เบิดมื้อ ครับ
เป็นตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามนี่เป็นแม่ลูก
ครับผม
แม่เพิ่นสูงมาครับน้องโอ
แม่142ครับ
142ได้ตั้งชื่อป่ะครับแม่นี่
แม่เปียกครับ
แม่เปียก
ครับ
นะครับ142 เซนครับพี่น้องนะครับกับลูกไส้ของ
ดาวรุ่งครับ
ลูกของดาวรุ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งลูกกันครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งพอนะครับ
ครับ
พอกันเป็นคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปเป็นจีย่าโพดนะครับ142 เซนลูกแรกนะครับลูกที่สองใส่แล้วเนาะใส่ดาวรุ่งไว้เลย
ครับ ใส่ดาวรุ่งคือเก่าครับ
เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกของน้องโอนะครับที่ว่าใจลูกดีนะครับของเจ้าดาวรุ่งนะครับเดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันนะครับนิ่งไหมน้องติดไปคิดว่า
แล้วครับ
ติดแล้วเนาะ
ครับคิดว่าครับ
คิดว่าเพราะว่านิ่งแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่งผสมไป10กว่ามื้อบ่ค่อยพลาดหรอกครับ
เพราะว่า
ผสมตัว
โตเนาะ
ครับ
ผสมตัวเนี่ยเต็มเปี้ยเลยแหละนะครับนี่ลูกเลยครับรอๆเลยนะครับรอๆเลยนะครับลูกแรกลูกสองในท้องก็แสดงว่าซื้อสองในสามตัวนี้
ได้สามครับ
ซื้อสองได้สามเลยนะครับมาเบิ่งความงามของแม่กันสูง142นะครับ
ครับผม
ตาเตี้ยมใหญ่แก้มจ้ำข้ออ่องครบเบิดเลยนะครับพวกเล็บพวกยังดีน้องเนาะ
ครับดีครับเรียบดีครับนี่
ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังเลยนะครับต้นโตดีนะครับนี่ลูกแรกแต่ว่า142แล้วข้อตันข้อหนานะครับขาใหญ่ท้ายเปิดอ่ะนะครับเบื้องนุ่มนะครับนุ่มสวยนะครับขอแข้งขอขาดีนะครับหางเงานะครับกับลูกชายเพื่อนนะครับลูกชายของดาวรุ่งนะครับ
หลานลุงเพชรครับ
ร้านลุงเพชรนะครับร้านลุงเพชรนะครับร้านลุงเพชรเดี๋ยวค่อยเบิ่งพ่อกันอ่ะนะครับโคมแม่ลูกเนาะ
ครับผม ครับผม
ลูกโตผู้นะครับในท้องใส่ไว้แล้ว
ใส่ดาวรุ่ง
ซื้อสองได้สามเลย
ครับผม
ให้เขาฟังราคานะครับน้อง
135,000 บาทครับ
135,000เนาะ
ครับผม
142นะครับร้านลุงเพชรในท้องกับร้านลุงเพชร
ครับผม
ได้สามเลยนะครับอ่ะน้องโอครับไอ้ขอเบอร์โทรอีกรอบครับเบอร์โทร
096
096
956
956
9686ครับ
9686
ครับผม
พิกัดที่ตั้งฟาร์มใส่ก่อนมานี่
บ้านหนองแก
บ้านหนองแก
ตำบลเขือน้ำ
ตำบลเขือน้ำ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
นะครับเนาะอ่ะ
ครับผม
ไปมาบ่ถือกับโทรสอบถามเบอร์โทรนะครับเตะคลิปได้เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องโอนะครับเปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ